เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมมานพคีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง ท่านประธานครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยถ้าหากว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องกัญชงนะครับผมคิดว่าผมจะไม่อภิปราย แต่ว่าเมื่อเกี่ยวข้องเรื่องกัญชงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าผมหลีกเลี่ยงที่จะ พูดความจริงตรงไปตรงมาต่อสภาแห่งนี้ นะครับกับประธานกรรมาธิการ ที่ที่ยกร่างกฎหมายฉบับนี้ครับท่านประธานฮะ ในคราวที่แล้วผมก็ได้พูดนะครับว่ามันไม่ควรจะเอากัญชงเนี่ยเข้ามายุ่งกับกัญชา อันนี้คือข้อเท็จจริงครับท่านประธาน พอดูในมาตรานี้นะครับมาตราที่สิบห้ามันพูดเรื่องการอนุญาตนะฮะท่านประธาน คือผมกำลังงงกับ พี่น้องชาติพันธุ์ของตัวเองครับ คือมันคือเมล็ดกัญชงตั้งแต่อยู่ในความบรรพบุรุษของพวกผมฮะท่านประธานโดยเฉพาะพี่น้องม้งเนี่ยครับ วันหนึ่ง มันเป็นสมบัติมันเป็นทรัพยากรที่มันอยู่คู่กับวัฒนธรรมซึ่งสมัยก่อนอาจจะใช้เรื่องของการเป็นยาบ้างเป็นเรื่องของเอ่อการทอผ้าเครื่องนุ่งห่มหรือเป็นเชือกอะไรแล้วแต่หรือในพิธีกรรม แต่วันนี้มันถูกมองว่าเป็นเศรษฐกิจ วันนี้ผมต้องไปขออนุญาตคนอื่น คนที่ผมไม่รู้จักอะฮะ คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพยากรฐานวัฒนธรรมที่มันเป็นต้นทุนตรงนี้ครับ เราไปขออนุญาตผู้อนุญาตใครคือคนอนุญาต สรุปแล้วก็คือว่า พี่น้องของผมพี่น้องชาติพันธุ์ของผมเนี่ยฮะ พี่น้องมองนะครับ ต้องยกเมล็ดพันธุ์ให้กับใครที่ไหนไม่รู้ซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้อง ในเชิงความเชื่อวัฒนธรรม ไม่ได้เชื่อมโยงกันเลย แต่พอเป็นเงินมาปุ๊บต้องขอยึดไว้ เอาเมล็ดพันธุ์ยกให้คนอื่นแล้วต้องขอให้คนอื่นอนุญาตให้เราปลูกอย่างเงี้ยฮะ ท่านประธานมันมีความเป็นธรรมที่ไหนล่ะครับ ผมยกตัวอย่างให้ชัดเจนให้สภานี้เข้าใจ ข้าวพันธุ์ไทยครับข้าวหอมมะลิก็ดีอะไรก็ดีนะครับท่านประธานครับอยู่ๆแล้วเราไปขออนุญาตให้ขออนุญาตจากยุโรปขออนุญาตจากอเมริกาขออนุญาตจากจีนอย่างเงี้ย ท่านประธานลองนึกภาพว่ามีความเป็นธรรมกับพี่น้องพวกผมหรือเปล่าครับท่านประธาน เรื่องนี้นะครับถ้ามันมีทางออกในกรรมาธิการหรือในชั้นไหนก็ตามแต่ครับ ผมขอความกรุณาครับให้แยกกัญชงออกจากกัญชา นะครับมันจะได้ถูกพัฒนาคนละทางผมย้ำตลอดว่ามันไปคนละทาง เมื่อเช้านี้นักวิชาการนะครับที่ติดตามเรื่องนี้นะครับขออนุญาตที่เอ่ยนามอาจารย์ลอยนะครับมาที่สภาเนี่ยท่านก็ยก ดินบล็อกนะฮะบล็อกที่ทำมาจากเศษวัสดุที่เหลือใช้จากกัญชงนะครับเป็นบล็อกบล็อกมวลเบา นะครับมีคุณสมบัติในการทำ ที่จะทำให้เศษวัสดุเนี่ยสร้างมูลค่าต่างๆนะครับทนไฟด้วยแข็งแรงด้วย ต้นทุนต่ำด้วย ท่านประธานครับเรื่องนี้เนี่ยผมมี ความรู้สึกที่ มันมันเจ็บปวดในใจครับท่านประธาน ผมไปที่พบพระ เปิดพบพระนะครับเป็นพื้นที่ที่ปลูกกัญชงใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มันมีการปลูกหลายแบบนะครับคือถ้าจะปลูกเอาเมล็ดเนี่ย นะครับส่วนใหญ่พี่น้องในที่ผ่านมาคือปลูกเอาเพื่อจะเก็บสายพันธุ์เท่านั้น ทั้งหมดนี่ที่ เขาปลูกคือเขาจะเก็บใยเอาไว้นะครับเปลือกเอาไว้เพื่อที่จะมาถักมาทอมาแปรรูปเป็นเสื้อผ้ามาทำเป็นเชือกอะไรต่างๆนะครับวันนี้ในเมื่อเราเห็นว่าตนนี้ครับกัญชงตรงนี้ครับ มันสามารถพัฒนาเป็นพืชเศรษฐกิจซึ่งมันคนละทางกับกัญชาเนี่ย แต่เรามาปนกันนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นความเสียหาย เสียหายต่อพี่น้องชาติพันธุ์ที่เป็นผู้ถือครองเมล็ดพันธุ์ ตั้งแต่อดีต เสียหายต่อระบบการพัฒนาเศรษฐกิจที่มาจากฐานความหลากหลายทางชีวภาพและวัฒนธรรม ท่านประธานลองนึกภาพนะครับว่าถ้าหากว่ากัญชงถูกมองว่ามันเป็นเรื่องเดียวกับกัญชาเนี่ยครับ ผมนึกไม่ออกครับว่าวันหนึ่งเนี่ยครับสายพันธุ์และเมล็ดพันธุ์ที่มันถูกพัฒนาโดยพัฒนาการโดยระบบธรรมชาตินะครับ มันจะมีปัญหาทันทีครับ ทุกวันนี้ที่ประชาชนปลูกไว้นะครับทำไมต้องปลูก เหมือนข้าวไร่หมุนเวียนของพี่น้องกะเหรี่ยงเหมือนกันกัญชงก็เหมือนกัน เราจะปลูกไว้ทุกปี ปลูกทำไมครับ ก็เพื่อให้มันปรับตัวไปตามสภาพภูมิอากาศ เมื่อห้าสิบปีที่แล้วอุณหภูมิอีกแบบหนึ่ง กระแสลมกระแสน้ำแสงแดดมันอีกแบบหนึ่ง วันนี้ อุณหภูมิ กระแสต่างๆภาวะโลกร้อนต่างๆนะครับมันเปลี่ยนแปลงต้นไม้ก็ต้องปรับตัวการที่ปลูกทุกวันเนี่ยสายพันธุ์ที่ดีที่สุดคือสายพันธุ์ที่เราปลูกทุกปี ปลูกทุกปีเพื่อให้มันปรับตัวเข้ากับธรรมชาติวันนี้เราต้องไปขออนุญาตคนอื่นเพื่อที่จะรักษาตัวตนของพวกเราผมคิดว่าสิ่งนี้ผมรับไม่ได้ครับท่านประธานขอบคุณมากครับ